สวัสดีคุณผู้ชมครับพบกับรายการค่าแผ่นดินของเรากันอีกเช่นเคยครับโดยรายการของเราครับจะนำเสนอหลักแนวคิดเกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรครับในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ท่านได้ทรงวางหลักแนวคิดเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตให้ประชาชนชาวไทยครับอยู่อย่างพอดีพอเพียงและมีเหตุผลครับโดยรายการของเราครับจะพาคุณผู้ชมไปร่วมเรียนรู้สู่การปฏิบัติจริงกับเกษตรกรตัวอย่างและบุคคลต้นแบบที่ประสบความสำเร็จเนื้อหาในรายการช่วงแรกจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมได้ในช่วงของวิถีชนคนพอเพียงครับ
โอ้ลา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 ที่นี่นั่นคือบ้านเรา จะคอยดูแลลันและทุกคำเช้า เรารักบ้านเราจังเลย
จริงๆแล้วเมื่อก่อนเราทำประมงอะเนาะเราทำประมงพื้นบ้านเราก็เหมือน นักไล่ล่า เสร็จแล้วเนี่ยเราล่าตั้งแต่ ตะวันออก จนไปถึงใต้สุด สุดท้ายทรัพยากรมันก็น้อยลง พอน้อยลงเสร็จแล้วเนี่ย เรามาหวนคิดเราเคยคิดใหญ่ตอนนี้ไม่ใหญ่ละ <laughs> คิดเล็กๆเมื่อก่อนต้องมีเรือใหญ่ๆนั่งอยู่ในเก๋งเรือต้องเช็คดาวเช็คดาวเทียมอะไรประมาณนั้นเราก็เพื่อที่จะ ให้ทุกคนแบบให้รายได้เข้ามาทั้งหมดเลย ที่ใจนี่ถูกไหมเสร็จแล้วไปมาสุดท้าย สูงสุดสู่สามัญ สู่สามัญคืออะไรสิ้นเนื้อประดาตัวกลับมา พอสิ้นเนื้อประดาตัวกลับมาเนี่ย เราก็หันมาดูหมู่บ้านเรา เหตุที่ทรัพยากรมันน้อยลงเพราะอะไร ก็เลยหันมาทำงานอนุรักษ์ พอหันมาทำงานอนุรักษ์ประมาณปี 48 ถ้าผมจำไม่ผิด ก็ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งพยายามที่จะระดมหาชุมชนชายฝั่ง ก็เค้น แต่ละที่ออกมา ก็นัดประชุมผมจำได้เลยประชุมที่โรงแรมเซ็นทรัลเพลสที่มหาชัยไม่รู้จักใครเลย เราก็ไปในนามสมุทรปราการเนาะ พี่น้องก็มาประมาณเกือบ100 คนตั้งแต่ชลบุรีจนถึงเพชรบุรี นั่นแหละคือการเริ่มต้นของ ในนามเครือข่ายรักอ่าวไทย จากหมู่บ้านเรากระจายไป บริเวณหมู่บ้านใกล้เคียงจนกระจายไป7 จังหวัดในรูปแบบของอ่าวตัวก่อ เราก็มานั่งนึกว่าเอ๊ะเฮ้ยเราจะต่อยอดให้ลูกหลานไงก็คิดที่จะทำเรื่องการศึกษานอกคอกขึ้นมา ก็ใช้สถานที่ที่มันเป็นทะเล ไม่มีตังค์ ก็ พยายามรวบรวมเนาะเพื่อนๆไอ้ตรงไหนโต๊ะนักเรียนที่ไม่ได้ใช้ตรงไหนโปรเจคเตอร์ตรงไหนมีกระดานดำตรงไหนมีชามตรงไหน ขอหมดเลย ตรงไหนให้ไม้เราก็มาค่อยๆปลูกค่อยๆทำค่อยๆก็คิดว่าแล้วใครจะมาเรียนกับเราอ่ะ ถูกไหม ก็สรุปว่า ทุกวันศุกร์โรงเรียนในพื้นที่ต้องส่งเด็กมาเรียน เฮ้ยแล้วเราไม่ได้จบครูอ่ะเราจะสอนได้ไหมอ่ะ ผลสะท้อนกับตัวชี้วัดคือทุกวันศุกร์เด็กจะถามว่าวันนี้จะไปหาลุงโหนกไหมวันนี้จะไปหาลุงโหนกไหมจนโรงเรียนในพื้นที่บริเวณใกล้เคียงก็ ขอให้ไปช่วยการเรียนการสอนจนทุกคนขยายออกหมดเลยไปลงสื่อโซเชียลไปลงอะไรทีวีมา จนสุดท้ายก็มี คณะจากต่างๆมาทั่วประเทศเลยตอนนี้ <laughs> แล้วเราอ่ะไม่ได้คิดว่าเฮ้ยพวกคุณเข้ามาผมต้องคิดค่าหัวค่าข้าวค่าน้ำค่าอะไร แต่เนี้ยเราก็คิดว่าเฮ้ยเราอยากต่อยอดตรงนี้ให้กับทุกคนที่มาเรียนรู้กับเราเพื่อจะกลับไปพัฒนาบ้านเกิดตัวเอง นั่นคือ แหล่งที่มาของโรงเรียนนอกกะลาไม่มีอะไรจริงๆเลย ไม่มีแม้กระทั่ง พูดง่ายๆเงินที่จะมาทำแต่ณปัจจุบันมันก็ เป็นอะไรที่เราต้องบอกว่าเราภูมิใจในสิ่งที่เราทำโดยที่เรายืนแบบ เดินแบบกระเตาะกระแตะกระเตาะกระแตะแล้วก็เพื่อนๆที่มา เป็นทีมงานที่มาช่วยเนี่ย มาช่วยด้วยใจแถมยังต้องเอากุ้งเอาหอยเอาปลามาเพื่อที่จะเลี้ยงคณะ ตรงนั้นเพื่อให้ทุกคนได้กินเพื่อให้ทุกคนได้ให้มีความสุขในการที่มาเยี่ยมเยียนเรานั่นคือบ่อเกิดของโรงเรียนนอกกะลา ดารามาก็เยอะนะมาเพื่อจะมาเรียนรู้ว่าเฮ้ยมันคืออะไรอะไอ้นอกกะลา ไอ้โรงเรียนนอกกะลาก็คือเรื่องราวที่มันไม่มีในตำราเรียนมันไม่สามารถที่จะไปซื้อเซเว่นในเซเว่นหรือแมคโครโลตัสถูกไหมมันไม่มีขายมันมีเรื่องราวที่ ออกมาจากตัวเราก็คือเรื่องทะเล เรื่องประสบการณ์ที่เรา เก็บเกี่ยวมาตลอดระยะเวลา 30-40 ปีเงี้ยที่เราทำงานด้านสิ่งแวดล้อมมันก็ถูกถ่ายทอดไม่ว่าจะเรื่องดินน้ำป่าอะไรประมาณนั้นลูกๆหลานๆของเพื่อนๆก็มาเต็มเลยบางทีก็ไม่รู้จักเนาะ แต่ทุกคนมาต้องสัมผัสนะ ต้องสัมผัสต้องเรียนรู้จริงนะสัมผัสด้วยตัวเองแล้วก็เรื่องราวที่เรามีแล้วก็ให้ไป สู่กระบวนการที่ให้เขาคิดไงให้เขาคิดเช่นของเราทำเรื่องทะเลเงี้ย แล้วบ้านเขาเป็นนาเงี้ย คุณก็ต้องไปคิดว่าเฮ้ยจะทำยังไงว่าให้ ชาวนาลุกขึ้นสู้ได้จะทำยังไงคุณไม่ต้องซื้อปุ๋ยเงี้ยถูกไหมเราก็พยายามที่จะอย่างของเราเนี่ยอย่างอาหารทะเลบางตัวที่เช่นหัวปลาที่เราทำการแปรรูปเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์เนาะ เราก็ไปหมักทำปุ๋ยเงี้ย1 ต่อ 1เช่น น้ำตาล1 3 เดือนน้ำปลา1น้ำตาล1มันก็ได้หัวเชื้อถูกไหมพอได้หัวเชื้อตัวเนี้ยพอหัวเชื้อฝาหนึ่งมันก็สามารถที่จะไปละลายน้ำอีก20 ลิตรก็ไปพ่นเป็นปุ๋ยให้กับ ต้นไม้ให้กับข้าวให้กับ อะไรซึ่งเราก็ทำไว้เต็มเลยเพื่อนมาก็แจกแจกแจก มันต้องมองเรื่องความพอเพียงเรื่องความที่มันจะได้อยู่รอดในสังคมณปัจจุบันหลายๆคนเนี่ยได้กลับไปแล้วก็ ไปพัฒนาบ้านตัวเองจนเกิดมรรคผลขึ้นมา แล้วเขาก็ส่งเรื่องราวของเขามาให้เราดู พอเขาส่งเรื่องราวของเขามาให้เราดูเราก็มีความสุขเนาะ เพราะอะไรเพราะมันเป็นการถ่ายทอดทางภูมิปัญญาละเพียงแต่เขาไปดัดแปลงในท้องถิ่นของเขาซึ่งว่ามันต่างจากท้องถิ่นของเราเช่นเดียวกันในลักษณะที่เหมือนกันเช่นทะเลเหมือนกันผมทำบ้านหมึกเนาะ ทางใต้ก็มาถามว่าพี่หน่งทำไงผมก็บอกแบบนี้แบบนี้เขาก็ไปทำบ้านหมึก เขาก็ไม่ต้องวิ่งเรือไปไกลๆหน้าบ้านมีบ้านปลาตรงกลางสายบ้านหมึกโอ้โหทรัพยากรมันอยู่หน้าบ้านตัวเองแล้วทำไมเราต้องไปหากินโอ้โหวิ่งไปข้ามจังหวัดอ่ะถูกไหมอ่ะเพราะฉะนั้นทุกอย่างมัน ตอบด้วยตัวเองทั้งหมดเขา หลังจากที่ทำแล้วก็มันเห็น สิ่งที่ตามมาในหลายรูปแบบอ่ะอย่าว่าแต่ผมมีความสุขเลยเพื่อนก็มีความสุขเราถือคติว่าเราดูแลเขาเขาดูแลเราสิ่งที่เราดูแลเขาอาจจะเป็นกลุ่มพวกเราเล็กๆบ้าๆทำบ้านปลาทำอะไรเนาะ แต่สิ่งที่ดูแลเราดูอาหารตอนกลางวันกันแล้วกัน <laughs> ที่เขาจะดูแลทุกคนอย่างเงี้ยถูกไหมมันก็กระจายออกไปประมาณนั้นนะครับมีความสุขกว่าความสุขอะถามว่าถ้าหน้าบ้านคุณสมบูรณ์คุณทำไร่ทำสวนทำนาแล้วแต่ถูกไหมมันออกผลผลิตที่ดีคุณก็มีความสุขงั้นเราทำง่ายนะ เราพอละ เรามีความสุขแล้ว
สุขใจจริงๆกับชีวิตที่ริมฝั่ง ทุกๆวันที่ผ่านไป พวกเราเป็นเพียงเด็กตัวเล็กที่คิดใหญ่ และก็ได้ลงมือทำ
คุณผู้ชมครับในช่วงของต้นกล้าเกษตรนวัตกรรมวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคุณรถเมนิพาครับซึ่งเป็นผู้คิดค้นสารสกัดแทนนินจากธรรมชาติ 100% ครับที่ช่วยในการรักษาสภาพน้ำในการเลี้ยงปลาสวยงามครับเนื้อหาจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมได้เลยครับ
อันนี้ก็เป็น pain point จุดของ business ที่ว่าลูกค้าเดินเข้ามาโอ๊ยเดี๋ยวพี่ผมไปพักน้ำก่อน ยังไม่ได้เตรียมน้ำเลยวิต้องไปหาใบหูกวางก่อนต้องไปเก็บก่อน เป็น pain point จุดเจ็บๆแต่เราอยากให้จบมาเป็น 20 ปี เพราะว่าเราเจอลูกค้าตลอด ถูกไหมคะ โอเค ก็ได้พูดคุยกับอาจารย์นะคะ ทีมวิจัยของเราแล้วก็พัฒนาตัว product ขึ้นมาตัวนี้ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ต้องบอกว่า ยังไม่มีใครทำได้ก็คือเปิดน้ำจากก๊อกสลายคลอรีนได้เลยที่สำคัญไม่ใช้สารเคมีไม่ใช้โซเดียมไทโอซัลเฟตเป็นแทนนินสกัดแทนใบหูกวางค่ะก็คือปรับค่าน้ำในขั้นตอนเดียวแล้วก็ตอนนี้ส่งออกไปทั่วโลกมีตัวแทนแบบจริงจังเลยค่ะสิงคโปร์มาเลเซียอเมริกาค่ะเยอะแยะเลยค่ะ ก็ทางฟาร์มนี้นะคะเราจะใช้แทนนินสกัดซึ่งเป็น product ของ Golden Beta นะคะเป็นนวัตกรรมใหม่ที่พัฒนาโดยผู้เชี่ยวชาญทั้ง 5 ด้าน กรมประมง สิ่งแวดล้อม สัตวศาสตร์ โภชนศาสตร์นะคะ แล้วก็คุณภาพน้ำ ในส่วนของการพัฒนาตัวแทนนินสกัดนะคะ ตัวนี้ก็เป็นนวัตกรรมโดยคนไทยนะคะ ไม่ใช้สารเคมีเลยนะคะ เป็นอินทรีย์สารทั้งนั้น แล้วก็ที่สำคัญมี3สีน้ำให้เลือก ก็จะมีสีส้ม ซึ่งเป็นสารตั้งต้นสีเดิมของสารตั้งต้นของเราอยู่แล้ว หลังจากนั้นนะคะ ก็เริ่มมีสีทองอยากได้ความแตกต่าง เพราะว่าไปจัดนิทรรศการในห้างบ่อย เอาปลาไปโชว์ในห้างบ่อยทำยังไงให้มันดูมีสีสันนะคะ ก็พัฒนามาจนกระทั่งสุดท้ายเป็นสีฟ้านะคะ เป็นแทนนินสกัดสูตรสีฟ้าโดยไม่ใส่สี จะไม่มีคราบไม่มีเมือกไม่มีอะไรติดเลยนะคะ แล้วก็ชะลอการเน่าเสียของน้ำประสิทธิภาพเหมือนกันหมดค่ะ ต่างกันแค่สีน้ำเท่านั้นค่ะ ที่สำคัญคือต้องการให้และง่ายต่อการเลี้ยงดังนั้นนะคะ เปิดน้ำจากก๊อกปุ๊บใส่แทนนินสกัดสลายคลอรีนทันทีทดสอบได้ด้วยกระบวนการวิทยาศาสตร์ หลังจากนั้นใส่ปลาตามได้เลย ในเรื่องของอาหารก็ตอบโจทย์ไม่ต้องอาหารสดอีกต่อไปค่ะ ก็จะเป็นอาหารนะคะที่สำเร็จรูปแล้วก็มีวิตามินนะคะ ช่วยในเรื่องของกระตุ้นเอนไซม์ระบบการย่อย แล้วก็เสริมสร้างโครงสร้างสีสันระบบสืบพันธุ์เรียกว่ายาวๆตลอดชีวิตอาหารสดไม่ต้องหาแล้วจบในเรื่องเดียวทั้งน้ำและอาหารก็คือเลี้ยงปลาได้ยาวๆตลอดชีวิตแข็งแรงแน่นอนค่ะ
คุณผู้ชมครับในช่วงของเกษตรกรออนไลน์วันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปรับชมกับธุรกิจออนไลน์ไม้ดอกไม้ประดับครับกับครูน้อยครับซึ่งครูน้อยครับมีการพัฒนาธุรกิจในช่วงของวิกฤตโควิดที่ผ่านมาครับครูน้อยจะมีการแก้ปัญหาอย่างไรเพื่อดำเนินธุรกิจไปได้ไปติดตามชมกันเลยครับ
สำหรับ กลุ่มลูกค้าของที่สวนนะครับที่สวนเราก็มีแบ่งเป็นประมาณ 3-4 กลุ่มหลักๆกลุ่มแรกสุดก็คือกลุ่มการจัดสวนหรือจัดภูมิทัศน์แบ่งย่อยเป็น2กลุ่มก็คือกลุ่มที่เป็นในรูปของบริษัท อันนี้คือจะมีลักษณะว่ามีคำสั่งซื้อมาเลยว่า มีต้นอะไรบ้างที่อยู่ในแบบมาเพราะเขาจะเขียนแบบมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็มาซื้อตามแบบ และอีกกลุ่มหนึ่งเป็นลูกค้าเป็นจัดสวนที่เป็นส่วนบุคคล อันนี้คือการออกแบบหรือการตัดสินใจเนี่ยเขามีอำนาจเด็ดขาดอย่างนั้นเขาก็จะมาเลือกดูไม้ในสวน ลักษณะฟอร์มไม้อย่างนี้ความสูงเท่านี้โตประเภทนี้ก็จะเอาไปใช้ซึ่งลูกค้าแต่ละคนของผมเนี่ยมันก็จะมีเอกลักษณ์ว่าคนเนี้ยถ้าซื้อเมื่อไหร่จัดสวนเมื่อไหร่เขาจะมาซื้อแนวไม้ตัวนี้แหละไปแต่ถ้าลูกค้ากลุ่มนี้คนนี้เขาจะชอบไม้ประเภทนี้ เขาเหมือนกับว่าประสบการณ์ที่เขาจัดเนี่ยเขาจะชอบแนวนี้ให้ลูกค้าอย่างนั้นเรา ก็จะแบ่งลูกค้าออกมาเป็น2กลุ่มตรงนี้2กลุ่มย่อยอีกกลุ่มหนึ่งเป็นลูกค้า ร้านสำหรับทางสวนเราจะเรียกร้านก็คือซื้อมาซื้อจากที่สวนไป แล้วก็ไปขายอาจจะไปขายรอบๆเลยออกไปที่เป็นริมถนนกาญจนาบ้างหรือในตลาดบ้างหรืออาจจะเป็นในต่างจังหวัด อันนี้ก็เป็นลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งลูกค้านี้ก็จะหลากหลายไม่ว่าจะมาจาก ภาคไหนภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสาน แล้วก็มีกลุ่มหนึ่ง ซึ่งลูกค้าเนี้ยไม่ได้มาด้วยตัวเองเขาจะสั่งคำสั่งซื้อผ่านมาทางไลน์ให้เราจัดหาให้ ไม้เราอาจจะมีอยู่แค่10ชนิดที่เหลือก็ให้เราไปจัดหาเพื่อที่จะมาจัดรถ เพื่อให้ ไปให้เขาแล้วค่อยๆเคลียร์กันลักษณะอย่างนี้ครับอันนี้คือลูกค้าที่เป็นลูกค้าร้านอีกลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นลูกค้าบ้าน ลูกค้าบ้านเนี่ยก็คือหมายถึงว่าขับรถมาแล้วก็มาซื้อหน้าร้านส่วนลูกค้าที่เป็นขายทางออนไลน์ มีอยู่ช่วงโควิดในช่วงนี้ครับลูกค้าที่มาซื้อต้นไม้แล้วไปขายทางออนไลน์เนี่ยถือว่ามีเยอะมากนะครับมีเยอะมาก เพราะผนวกกับว่าในการส่งสินค้าเนี่ยมันสะดวก ทั้งไปรษณีย์ไทยทั้งบริษัทเอกชนต่างๆเขาสามารถจะส่งต้นไม้ไปให้กับลูกค้าปลายทางได้ แล้วก็รู้จักวิธีการ packing อะไรต่างๆก็เลยทำให้ลูกค้ากลุ่มนี้เยอะขึ้น และลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดที่โอกาสเข้าไม่ถึงในสินค้าเราเนี่ยเขาก็สามารถจะซื้อได้ ตอนแรกสุดนะครับ ก็เริ่มขายออนไลน์เหมือนกันโดยให้ลูกเป็นคนโพสต์ขาย ทำไปได้ระยะหนึ่ง เราเวลาเราน้อยลง หมายถึงว่าเวลาในการเพราะมันเหมือนกับว่าเราเหมือนกับหมอรักษาด้วยไม่ใช่แค่ขาย ไปได้1 เดือนใบเหลือง ข้อมูลกลับมาแล้วว่าจะต้องทำยังไงต่อจะต้องเปลี่ยนดินวันไหนจะต้องทำอะไรมันเป็นข้อมูลที่ปลีกย่อยเทคนิคก็คือ ทำเหมือนดั่งญาติมิตร <laughs> ลูกค้ามาทุกคนเขาดูแลพยายามดูแลให้ได้มากที่สุด บางคนถ้ามีสินค้ามีผลผลิตจากสวนก็มาวางไว้ เช่นพวกกล้วยพวกมะนาวพวกผัก พวกฟักเขียวอะไรเนี้ยก็ที่ลูกค้าบางทีลูกค้าออนไลน์เขาในอาชีพขายข้าวมันไก่แล้วมาเอาฟักไปสิเนี่ยฟักเยอะเลยมันปลูกแค่ไม่กี่ต้นเนี่ยครับก็มีลูกออกมาเขาก็มาเอาไปขายเราไม่ได้คิดตังค์เขาตรงเนี้ยทำให้บางครั้งเราลูกค้าก็จะพูดกับเราว่า ไม่รู้เป็นยังไงถ้าผ่านมาแถวนี้ก็อยากจะมานั่งคุยด้วย <laughs> อยากจะมาพบปะ ความต้องการของลูกค้า อยากจะมาคุยกับเจ้าของ อยากจะมาคุยกับ มาแลกเปลี่ยนความรู้กันเราเองบางครั้งเราก็ได้ความรู้จากลูกค้าเหมือนกันว่าเขาเอาไปปลูกแล้วมันเป็นอย่างนี้นะมันยังไงเราก็แลกเปลี่ยนความรู้กันช่วงโควิดช่วงนั้นอ่ะแทบจะการตลาดแทบจะไม่ต้องทำเลยเนื่องจากว่ามันเป็นกระแส มันก็จะมีคนที่เข้ามาถ่ายทำเป็น ยูทูบเบอร์เข้ามาถ่ายทำ พอหลังจากออก YouTube ลูกค้าก็จะวิ่งเข้ามา ซึ่งคนที่อยู่ต่างจังหวัด คนที่อยู่ไกลที่ไม่รู้จักเราแต่สำหรับฐานลูกค้าเราที่อยู่ดั้งเดิมของเราเนี่ย มันก็มีอยู่แล้วเขาก็วิ่งเข้ามาเพราะว่าตลาดภายนอกต้องการตลาดต่างจังหวัดต้องการ เขาก็จะความถี่หรือระยะเวลาในการเข้ามาซื้อก็บ่อยขึ้น แล้วก็จำนวนก็มากขึ้น
คุณผู้ชมครับในช่วงของรักดินรักน้ำรักป่าครับผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ฟาร์มจิ้งหรีดเมืองนนท์ครับที่มีการเลี้ยงจิ้งหรีดเพื่อผลิตเป็นโปรตีนคุณภาพสูงครับและมีการเลี้ยงอย่างอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมครับเนื้อหาจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมได้เลยครับ
ในพื้นที่เนี่ยที่เป็นสวนเป็นอะไรทุกวันเนี้ยนะคือ เกษตรกรที่ยังต้องการที่แบบว่าได้รายได้ที่เร็วขึ้นกว่าปลูกต้นไม้ไปอะไรเงี้ยก็คือตรงเนี้ยจิ้งหรีดเนี่ยซึ่งใช้พื้นที่ไม่เยอะเลยในอาจจะเป็นซอกหนึ่งของต้นไม้เนี่ยเป็นโรงเรือนเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยเป็นห้างเป็นอะไรเนี้ยขึ้นมา ก็อยู่ได้และเลี้ยงได้แล้วค่อยๆขยายขึ้นไปเงี้ยเราจะขยายตามฐานลูกค้าอย่าไปขยายก่อนลูกค้ามาบางที support เขาส่งอะไรทำไม่ทันแล้วเราจะต้องมา ทำให้จิ้งหรีดเสียหายอะไรเงี้ยแมลงเสียหายได้ เดิมเนี่ยทำสวนเรามีพื้นที่อยู่ก็พอสมควรนี่ว่าพื้นที่ว่างเนี่ยที่สำหรับเลี้ยงจิ้งหรีดเนี่ย ถ้ามีนิดหน่อยเนี่ยเราทำได้แล้วไม่ต้องทำเยอะทำค่อยๆขยายไป ครับผม ตัวโรงเรือนเนี่ยมีควบคุมนะครับเพราะว่าอย่าไปปิดทึบเหมือนฟาร์มที่ปิดที่เป็นมาตรฐาน GAP ผมดูตอนนี้ที่ผ่านๆเนี่ยตายหมดนะไปปิด 2-3 ชั้นของเราเนี่ยทำแค่ชั้นเดียวคือฝาปิดกล่องเท่านั้นพออย่าไปปิดทึบทั้งหมดมันจะร้อนร้อนแล้วก็จะเป็น heat stroke ภายในตัวครับร้อนใน ตายเป็น บางส่วนนะไม่ตายทั้งหมดอย่างเงี้ยครับ ศัตรูของเขาเวลากลางวันก็คือนก กลางวันนะฮะกลางคืนก็จะเป็นพวกจิ้งจกเป็น ตุ๊กแกเป็นอะไรนกเขาแมวเนี่ยก็จะมีมาเกาะตามขอบอะไรเขากินเป็นแมลงเป็นเหยื่อของเขาอะครับ ถ้าบ่อไม้เนี่ยโรคของเขาเนี่ยไม่มีเลยเท่าที่ผมพิสูจน์มาเนี่ย7 ปีเลยเนี่ยไม่เคยมีแต่ถ้าเป็นบ่อโรคของเขาคือไวรัสท้องน้ำไวรัสท้องน้ำนี่จะเกิดจากความชื้นก็คือบ่อพวกบ่อปูนบ่อสมาร์ทบอร์ดอย่างเงี้ย พ่นก็คือบ่อเขาร้อนก็ต้องพ่นน้ำพอพ่นน้ำก็ไปสร้างความชื้นในบ่อ ก็จิ้งหรีดพออาหารหมดเขาก็กินขี้กินอะไรของเขาในบ่อนะก็คือสะสมเชื้อโรคเข้าไปก็คือไวรัสท้องน้ำตัวจะเป็นเหมือนหิมะทั้งตัวเลยนะคือไวรัสท้องน้ำ ของเราจะไม่มีเลยไม่มีอาการนั้นเลยครับ พื้นที่เนี่ยจากโรงรถเดิมเนี่ยอยู่ภายในสวนเนี่ยก็คือ มันอาจจะมีเสียงบ้างแต่มันก็คือธรรมชาติจิ้งหรีดเนี่ยซึ่งเราสามารถเลี้ยงแทรกมาในสวนนั้นได้แล้วก็ผลผลิตเนี่ยจะได้ไวแล้วก็ การอนุรักษ์เนี่ยมันก็คือธรรมชาติอะเราลงมาดูมาชื่นชมเขามันก็เพลินอะไรเงี้ยใช่ จริงๆแล้วมันเป็นศัตรูของพวกพืชไร่พืชอะไรเงี้ยแต่ว่าเราต้องเลี้ยงปิดให้เขาเลี้ยงปิดอย่าให้เขาได้ออกไปมันก็คือกัดกินแต่ไม่แรงพวกตามพวกหอยเชอรี่พวกอะไรเงี้ยนั้นกัดกินต้นข้าวต้นอะไรหมดเลยนี่ยังเป็นส่วนน้อยครับผม มูลจิ้งหรีดเนี่ยคือมันเป็นมูลที่ ได้จาก อาหารที่ปลอดสารพิษอยู่แล้วพอไปใส่ต้นไม้เนี่ยงอกงามดีใบเขียวขจีเลยแล้วก็ให้ผลดีมากผลออกไวอะไรเงี้ยต้นแข็งแรงอะไรเงี้ยงอกงาม จาก ต้นโทรมๆเนี่ยขึ้นมางอกงามดีมากเลยฮะแล้วก็ตัวจิ้งหรีดเองเขาก็ไม่ได้กินสารเคมีอะไรเข้าไปเพราะว่าเราทำอาหารเองเรารู้อยู่ว่ามันคือไม่ได้มีสารเคมีเลยใช่ก็มีพวกลำพวกข้าวโพดพวกอะไรเงี้ยก็โตได้เหมือนกันเลยปกติเลยก็คือปลอดภัยเรื่องสารเคมีเลย จิ้งหรีดเนี่ยเป็นอาหารทางเลือกตอนนี้คือแทบจะเป็นอันดับหนึ่งเลยฮะพวกแมลงเนี่ยเพราะว่าโปรตีนสูงแล้วก็ low fat เนี่ยไม่มีไขมันนะไขมันต่ำมากเลยครับ
คุณผู้ชมครับในช่วงสุขใจที่พอเพียงวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปร่วมพูดคุยกับคุณตาคุณยายครับซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งศูนย์เรียนรู้บ้านตาชายายสาคลอง500ครับซึ่งศูนย์เรียนรู้นี้นะครับมีการสอนเกี่ยวกับการแปรรูปหัตถกรรมครับที่เรียกว่าเดคูพาร์ทครับเนื้อหาจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมได้เลยครับ
จากที่เราเป็นข้าราชการเดิมนะคะ คือคุณตาชาญเนี่ย รับราชการเป็นตำรวจนะคะ ดิฉันเป็น ครูอยู่ที่ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนนะคะ สังกัดศูนย์การศึกษานอกโรงเรียน คือศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาจังหวัดสมุทรสาคร ก่อนที่จะ early ออกมาปฏิบัติงานตรงนี้ก็มารักษาราชการแทน การศึกษานอกโรงเรียนนะคะ อยู่ที่อำเภอไทรน้อยเนี่ย ก็คือรับผิดชอบในเรื่องของการพัฒนาอาชีพ ตอนหลัง ก็มาเรียนต่อโททางด้านการศึกษานอกระบบที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้ทำงานเกี่ยวกับชุมชน ได้ถวายงานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เวลาท่านเสด็จไป ที่ทางเหนือนะคะ เกี่ยวกับโครงการหลวงต่างๆ ก็ได้รับพระราชทานเข็มที่ระลึกท่านพระเทพก็ เป็นเราเป็นบรรณารักษ์ที่ได้รับรางวัลดีเด่น ก็คือมันมีจุดหลายจุดนะคะ ที่ว่าเป็นแบบอย่างที่ว่า เราก็เป็นประชาชนคนหนึ่ง เราก็อยากทำเพื่อแผ่นดินเราเป็นการตอบแทนแผ่นดินที่เราเกิด พอเราทำแล้วเราก็มีความสุขใจได้เห็นรอยยิ้มของเด็กๆเวลาเข้ามาเรียนรู้ทำให้คนที่ไม่มีอาชีพเขามีอาชีพ เวลาถึงเทศกาลเนี่ยเขาก็จะกลับมาหาเราแล้วก็มาบอกว่าถ้าไม่มีตาชายายสาเขาก็ไม่มีอาชีพเสริมอย่างนี้ ถ้าไม่มีตายายหนูก็ไม่คือบางทีเขามาเรียนแล้วเขามีปัญหาเขาก็จะขอเป็นลูกเป็นหลานเราก็จะพูดคุยกันทางไลน์เขาก็สามารถเรียนจบผ่าอุปสรรคมาได้ด้วยคำที่เราสอนเขาเตือนเขาอย่างเงี้ยมันก็เป็นความสุขของชีวิตการเป็นครูค่ะ ร่วมงานกับมหาวิทยาลัยหรือว่าหน่วยงานการศึกษาต่างๆนะคะก็จะเป็นในลักษณะที่ว่า เราพอมีพื้นฐานในเรื่องของงานวิจัยนะคะก็มีการติดต่อเข้ามาให้เป็นผู้ช่วยในการวิจัยของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช รองศาสตราจารย์ดร.จินดาทิพย์ทองท่านก็ให้ความเมตตาว่าเรามีจุดที่จะสามารถเป็นวิทยากรภูมิปัญญาได้ก็เลยตั้งเป็นเครือข่ายที่จะเป็นวิทยากรให้ความรู้แก่นักศึกษาปริญญาโทสาขาการเกษตรและสหกรณ์ก็อย่างที่บอกว่าทุกอย่างมันต้องเริ่มต้นที่ตัวเราแล้วก็มีใจรักไม่มุ่งหวังที่จะหาผลประโยชน์นะคะแต่เราจะต้องเอื้อเฟื้อกับคนรอบข้างแล้วก็แบ่งปันที่จะให้กับคนอื่นก่อนนะคะเมื่อมันเกิดตรงนั้นแล้วความสุขมันก็เกิดนะเราก็อยากจะเกิดแล้วก็ร่วมกันเกิดร่วมไปกับชุมชนของเรา มันก็จะเกิดความยั่งยืนก็คือมีการแบ่งปันกันนะคะทำด้วยจิตที่มีความสุขนะคะแต่นี้การทำไม่ใช่ว่าเห็นกลุ่มนั้นเขาทำก็อยากจะไปเลียนแบบทุกอย่างจะต้องเกิดที่เราแล้วก็เริ่มต้นทำแต่เล็กแต่น้อยก่อนก็คือ อาศัยตัวเราก่อนเรามีกินมีใช้พอนะคะแล้วก็แบ่งปันคนรอบข้างหลังจากนั้นเราขายเพื่อเอาเงินมาจุนเจือครอบครัวสมาชิกของเราแล้วก็ค่อยๆขยายเครือข่ายไปเรื่อยๆจุดที่จะประสบผลสำเร็จอย่างที่เราได้รับรางวัลของตาชายายสาจากพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะก็คือเป็นตัวอย่างที่ว่าสินค้าเราได้มาตรฐานนะคะก็คือเราจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันมีมาตรฐานให้มีคุณภาพและสิ่งอื่นๆก็จะตามมานะคะอย่างคุณตาได้รับรางวัลเป็นบุคคลต้นแบบดีเด่นนะคะสินค้าเราดีเด่นผลิตภัณฑ์เราดีเด่นฝีมือเราดีเด่นก็เกิดจากการที่เริ่มต้นด้วยตัวเราเองทำในสิ่งที่เราต้องการจะทำให้มันดีไม่ได้ไปหวังผลว่าฉันจะต้องเก่งจะต้องเลิศเลอนะคะแต่สิ่งที่ชุมชนเห็นสังคมเห็นนะมันตามมาเองนะคะ
คุณผู้ชมครับและนี่คือเนื้อหาทั้งหมดของรายการค่าแผ่นดินในสัปดาห์นี้ครับผมก็จะพยายามหาเนื้อหาดีๆครับเกี่ยวกับหลักแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมานำเสนอแก่คุณผู้ชมทุกสัปดาห์ครับแล้ววันนี้ครับรายการของเราได้หมดเวลาลงแล้วอย่าลืมติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ